ตอนนี้เราก็ได้เลิกเล่นเกมนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะย่อยของทิ้งเลยนะ ถามว่าเกมมันสนุกไหม เกมมันก็ไม่สนุกเลยอะ ใช่แล้วมันก็แบบน่าเบื่อมากเกินไป ไม่มีจุดหมาย ไม่มีอะไรเลยอะ คือบางอย่างที่เติมไปอาจจะซื้อความสุขล้วนๆ แต่มันก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องเล่นต่อไปแล้วสำหรับเรา คือง่ายคือเราเลิกเล่นแล้วอะ ถอดออกให้หมดทุกอย่างด้วย แล้วก็ ตัวเนี้ย อะไร ไปเลย ต้องใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ ไป โอ้ โอ้มันติดอะไรอะ มันปล่อยไม่ได้ อ๋อสัก ออกนะ อ๋อ อันนี้อันนี้ปล่อย มืออะไร วันนี้ ไป ตอนนี้ก็ คงไม่มีอะไรละ มันก็เหลือ <coughs> ก็ ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วนะตอนนี้ก็เลิกเล่นกันแล้ว จะไป แล้วก็ ลบตัวมันทิ้ง แต่เราก็คงไม่ได้ เล่นแล้วแหละ เรานี่แหละเหงา คือความจริงที่ได้เจอ อะไรโชคดีนะ ไปเปิดเปล่า แล้วคงแบบว่า เล่นไปขำๆก่อนอะไร นะ อยากเล่น มากกว่า แล้วคงไม่เล่นแล้วแหละ บ๊ายบาย ดี นะเกมก็ มันก็เหมือนว่าเอ้ยเกมตามกระแสอะ ไม่ได้ กลับไปเล่นเก้าหยินดีกว่า ตรงนี้กลับบ้านแล้วนะได้เวลากลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ